Corolla Cross เบนซิน หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ อันนี้ได้เกียร์ ซี วี ที ทั้งคู่ เรียกว่าฝาแฝดเลย เลขไมล์หกหมื่น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สอง คันนะ อันนี้เป็นสีเทาฟ้าและสีดำนะครับ มี warranty ศูนย์ ห้า ปีถึง สองพันยี่สิบหก นะ คันนี้มือเดียว เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบทั้งคู่เลย ดูด้านในเลยดีกว่า นี่ ออปชันก็ครบเลยนะ Apple CarPlay Cruise Control ล็อกความเร็ว เกียร์ ซี วี ที แล้วพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียง นี่ดูสภาพด้านในเลย นี่ เราสตาร์ทภายในภายนอกให้แล้วแบบนี้นะ นี่ได้ท้ายแบบนี้นะ รถใหม่นี่ล้านหนึ่งนะ อันนี้ประหยัดไปกว่า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เก็บของจุของเบสิกดูแล รักษาง่ายตัวนี้นะ นี่ดูสภาพด้านในเพิ่มเติม นี่คันนี้ก็สภาพใหม่ๆเช่นเดียวกันนะ มาพร้อมแอนเดอร์สันตอนหลัง Type A สองหลอด อันนี้เป็นตัว Corolla Cross เบนซินทั้งคู่เลยนะครับ เป็นตัวฝาแฝดกันเลย อันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เป็น Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport ซี วี ที อันนี้เป็นสีเทาฟ้าและสีดำเลขไมล์หกหมื่น ต้องบอกคันนี้ใช้กันได้ยาวๆนะ เป็น สิบ ปีเรียกว่า ผ่อนสบายๆด้วย ฟรีดาวน์สมัครผ่อนหมื่นเดียวเท่านั้นเองนะ ใครสนใจทักมาได้ครับ เดี๋ยวดูให้ นี่เป็นรู้สึกนะครับ